วันนี้ตีน้อยเอาเจ้ารอก OCEA Conquest Limited นะครับปี 2020 มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังมองหารอกงานทะเลนะครับได้ซื้อหาไปใช้กัน ตัวนี้จริงๆเนี่ยนะครับปกติถ้าเป็น 200 PG เนี่ยนะครับรอบต่ำเนี่ย ตัวรอกเนี่ยก็จะเป็นแขนคู่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นในรหัส 200 HG ตัวแขนที่ให้มาเนี่ยจะเป็น แขนจิกแบบนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับตีน้อยมีโปรโมชั่น นะครับจากบริษัทนะครับนั่นก็คือตัว 201 PG รอบต่ำเนี่ยนะครับก็จะมี แขนจิกที่เป็นของแท้เนี่ยแถมมาให้ กับพี่ๆนะครับได้เอาไป จิก งานทะเลกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยแขนคู่ในรหัส PG เนี่ย พี่ๆอาจจะไม่ชอบนะครับแขนคู่แบบนี้อยากได้แขนจิกก็ต้องไปซื้อ แขนจิกนะครับที่เป็นในแบรนด์อื่นๆเอามาใช้กันนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่ทางบริษัทได้นะครับเอาแขนจิก นะครับที่เป็นของแท้คู่ตัวเลยเนี่ยเอามาแถมให้ในรหัส 201 PG แต่ต้องบอกก่อนว่า สินค้ามีจำนวนจำกัดเอามารีวิวให้กับ พี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับในรหัส PG ก็เอาไปใช้งานพวก slow ได้หรือว่าจะไป cast jig อินซีก็ยังพอได้หน่อยนะครับตัวนี้ นะครับเอาสเปคมาพูดถึงให้กับ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันสักนิดหนึ่งนะครับในรหัส 201 PG นะครับกับ OCEA Conquest Limited นะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีพวกคู่มือใบรับประกันนะครับ น้ำมันมาให้ด้วย ในสเปคนะครับเดี๋ยวตีน้อยพูดถึงสเปคนะครับเรื่องของการใส่สาย PE ซึ่ง ตีน้อยเนี่ยก็ได้ใส่กับ 201 HG นะครับตัวนี้ก็ ไป ใช้งาน cast jig อินซีนะครับ เอาสเปคมาพูดถึงให้กับพี่ๆน้องๆเรื่องของการใส่สายแล้วกันนะครับ ตัวนี้ 201 PG นะครับเป็นรอบ 4.8 เบรก 6 กิโลน้ำหนักตัวรอก 290 กรัม การใส่สาย PE นะครับใส่สาย PE 2 200 เมตรนะครับสายญี่ปุ่นใส่สาย PE 2ที่ 200 เมตรแต่ตีน้อยใส่ตัวนี้นะครับ เป็น PE 1.5 นี่นะครับตัวนี้ก็จะได้ 200 กว่านะครับใส่ในขนาด 300 เมตรนะครับใส่ PE 1.5 อยากให้เหยื่อมันจมเร็วนะครับ ลงไปไวๆนะครับตัวนี้ก็ใส่ PE 1.5 หรือว่าจะใส่เป็น PE 2 ได้ที่ 200 เมตรนะครับสายญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับลูกปืนในรหัส 201 PG เนี่ยจะเป็น 12+1 ball bearing แล้วก็ถ้าเป็นตัว 201 HG จะเป็น10บวก1 ball bearing นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้ารอก 201 HG นะครับ 201 HG เนี่ยจะเป็นรอบ 6.2 นะครับ เบรก 5 โล เบรกจะน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นในรหัส 201 HG knob jig แบบนี้นะครับกำลังเบรกที่ให้มาคู่ตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 5 กิโล ส่วน 201 PG รอบต่ำ 4.8 นะครับกำลังเบรกจะอยู่ที่ 6 กิโลเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักเบากว่าเบรกแน่นกว่านะครับสำหรับ 201 PG นะครับตัวนี้ เรื่องของ ตัว ปรับนะครับ ก็จะมีที่เรียกกันก็คือfor lever นะครับสำหรับการ หย่อนนะครับ การปรับความเร็วในการหย่อนเหยื่อ jig ให้ลงถึงเป้านะครับ ให้ลงในแนวดิ่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีคันโยกนะครับที่เอาไว้ปรับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ คลิกเสียงปลาลาก นะครับ จะมีคลิกเสียงปลาลากด้วยสำหรับในรหัสนี้ 201 HG 201 PG นะครับสำหรับ OCEA Conquest Limited ในปี 2020 นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ วันนี้ก็เอามาแนะนำการรอกนะครับ ต้องเรียกได้ว่า ระบบดีมากนะครับ ตี๋น้อยก็ใช้อยู่นะครับ การ Protect นะครับ ระบบของการป้องกันน้ำเค็มทำได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ สมกับเป็นโอเชียงานทะเลอยู่แล้วนะครับ ในรหัสนะครับ 200 ที่มีสินค้าเอามารีวิวนะครับ 201 PG ซ้ายรอบ 4.8 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ฝากไว้เฉยๆ ตัวนี้เป็นปี 14 OCEA Conquest 201 HG นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน jig cast อินทรีงานนะครับ งานทะเลเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น knob นะครับแขน jig มาให้ แต่ว่าตัว knob เนี่ยนะครับจะเป็นโฟม EVA นะครับ ถ้าเป็นตัว Limited เนี่ยตัว knob เนี่ยนะครับจะเป็นคาร์บอน นี่นะครับที่แถมมาให้เป็นของแท้เลยนะครับ วันนี้เอามารีวิว ให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจ 201 PG รหัสนะครับ 201 PG แถมแขนแท้มาให้รอบ 4.8 งานทะเล สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้ มีจำนวนจำกัดหมดแล้วนะครับ ของเข้ามายากจริงๆนะครับสำหรับ รอกตัวนี้ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ สีสันสวยงามนะครับ โทนกลม สวยมากสำหรับ OCEA Conquest Limited สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ